ดอกไม้ก็ สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อันนี้เป็นดอก โอ้โห นี่ทำไมป้า ลืมสนิทเลยนะคะว่า ชื่อว่าดอกอะไรนะคะ กำลังออกดอกบานสะพรั่งงามสองช่อเลยนะคะ และช่อที่สามนะคะ นี่นะคะ ช่อที่สามก็ กำลังแทงช่อดอกสวยงามเหมือนกันนะคะเนี่ยกำลังแทงช่อดอกพาดอยู่กับโขดหินนะคะ ซึ่งหินนี้ก็คือหินของ บ่อน้ำตกของป้านะคะ แต่ตอนนี้น้ำตกมันหิมันแห้งแล้งนะคะ มัน มันพังไปแล้วนะคะเนี่ย ไม่มีน้ำนะคะ ซึ่ง ยังไม่มีเวลาที่จะให้ช่างมาทำให้ใหม่เลยนะคะ ตรงนี้ อืม แต่ไม่มีน้ำล้นลงมานะคะ ป้าลืมชื่อดอกอันนี้ ถ้า ถ้า เอฟ ซี ท่านใดผ่านเข้ามาเจอ เห็นแล้วก็บอกป้าทีว่ามันชื่อดอกอะไร ทำไมความจำของป้าอยู่ๆก็หาย หายไปเลยหาย หายแซบหายสอยไปเลยนะคะ หายไปแบบ ชนิดนึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าดอกอันนี้คือดอกอะไรนะคะ ทั้งๆที่ป้าก็รู้จักคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีมาเป็นเวลานานนะคะ ไม่ใช่แคทลียา แต่ว่าเป็นดอกอะไรคะ เอฟ ซี คะ ทำไมป้านึกชื่อมันไม่ออกเลย รู้แต่ว่ามันสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ กำลังบานสวยอยู่บนบ่อน้ำตกนะคะ แต่ว่า มันไม่มีน้ำนะคะ ตอนนี้ ปีที่ผ่านมาป้าซื้อมาใหม่ๆก็ออกดอกสวยงาม ก็มีดอกสวยงามแบบนี้ แต่มีน้ำตกไหล สวยงามนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ ป้า ยังไม่มีเวลาที่จะให้ช่างมาแก้ไขมาทำให้ใหม่ เนื่องจากว่า อะไรหลายๆอย่างยังเคลียร์ไม่ลงสวนก็ยังไม่เสร็จนะคะ ทำความสะอาดสวนก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ป้าก็ แต่นี่แหละเนื่องด้วย สถานการณ์ที่เขาให้เราอยู่ห่างๆกันนะ ป้าก็เลยไม่รู้ว่าจะสามารถให้ช่างเข้ามาทำ บ่อน้ำตกให้ได้ไหม ถ้าทำก็ต้องป้องกันกันอย่าง เคร่งครัดนะคะ เรื่องการสวมแมส เรื่องการที่อยู่ระยะห่าง นะคะ นี่ก็ให้มาดูดอกไม้สวยงาม แต่น้ำตกไม่มีนะคะ ตอนนี้แห้งแล้ง เนี่ยไม่มีน้ำเลยนะคะ ที่มันรั่วอยู่ในบ่อข้างหน้านู้นนะคะ ก็แต่กระนั้นเรารดน้ำต้นไม้มันก็ยังออกดอกสวยงามอยู่นะคะ แปลกมากที่ทำไมป้าลืมชื่อของดอกไม้ชนิดนี้อย่างสนิทเลย แสดงว่า ความจำมันไม่ปกติแล้วนะคะตอนนี้ ก็โอเคเนาะ ให้ดูความสวยงามของดอกไม้ เดี๋ยวป้าจะลงไปข้างล่างนะคะ ไปดูคุณลุงกวาดหญ้าอีกนะคะ